ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะสอนผู้ชมเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันนะครับผมใครที่มียอดบันทึกน้อยๆแล้วผมจะเพิ่มครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนลิงก์ครับผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ผมก็จะกดลิงก์ไว้ด้วยนะผมจะเข้าไปหน้า KM ที่ Social เลยนะครับผม หน้าตาบริการ KM Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานของนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมเป็นผู้สมัครการใช้งานใหม่นะผมก็ไม่เคยสมัครการใช้งานเลยครับผมนี้ให้กดสีเขียวถึงตามผมมาก่อนได้เลยนะครับผม หน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้ก็ชื่อใช้ผมอะไรต่างๆ ตรงนี้ผมกรอกเรียบร้อยผมกรอกเสร็จแล้วผมตรงนี้ก็อย่าลืมติ๊กนะครับผมฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ด้วยผมติ๊กด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครนะผมไม่อยากกรอกอะไรมันยุ่งยากตรงนี้ผมจะมีผม Gmail หรือว่าอีเมลตรงนี้ให้กดล็อกอินกันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครการใช้งาน KM Social นะครับส่วนของผมนะผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยกันนะครับ ผมกดลงชื่อก็ใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มไหนมีประมาณนี้เลยนะครับผมอยู่ตรงกลางนี้นะครับและส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันนั่นเองผมกด TikTok เลยนะครับผม ส่วนหมู่ตรงนี้ถ้าผมหมู่ตรงนี้ก็เลือกหมู่ที่คุณต้องการนะผมก็จะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีหมู่ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาเลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับส่วนวันนี้เราเพิ่มยอดบันทึกนะผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเพิ่มบันทึกนะครับผมอันนี้นะครับกดไปเลยนะครับ ส่วนบริการผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการเนี่ยผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการอันแรกแล้วกันนะครับผมกดไปเลยครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปก็จะเพิ่มได้เลยนะครับผมขึ้นด้านบนนี้นะครับผม ก๊อปไปเลยนะครับแล้วก็มาวางครับผมตรงนี้ก็เป็นอันที่สิ้นนะผมส่วนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปเลยนะครับผมขอใส่สัก100นึงกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้ผมค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันทั้งนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นแล้วครับผมโอเคเราสักครู่นี้ระหว่างรอตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะครับผมช่วยโปรดการซื้อเรานะครับ โปรดการซื้อเราตรงนี้จะบอกตรงนี้ดีของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราผมตรงนี้เขียนเราดำเนินการที่เราสักครู่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไปดูฟอร์มเติมเงินของเราก็ต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มเติมเงินของเราผมตรงนี้มี3หลักๆนะผมมีทั้งพร้อมเพย์ผม TrueMoney Wallet ถ้าผมเป็นคริปโตนะครับผมแต่ถ้าใครเดี๋ยวผมไม่เคยเติมเงินนะผมนี่ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะครับ มีอยู่3อันเลยผมคำแนะนำอ่านก่อนเติมนะครับ ประมาณนี้ผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างนี้นะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อคนไหนก็ผมมีปัญหานะครับแอปช้าผมรู้เลยผมหรือว่าจะติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับผม การติดต่อแอดมินของตรงนี้ก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม add ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าสแกนไลน์ QR Code แบบนี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวช่วยเหลือครับผมตรงนี้วิธีพูดหมู่นะครับแจ้งปัญหานะครับเลขออเดอร์นะครับแล้วก็ข้อความนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ติดต่อแอดมินนะครับเอาแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ นี้ยอดบันทึกผมก็มีอยู่แค่หนึ่งเองผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมเป็นยอดผมจะเพิ่มมาหรือยังนี้นะครับผม รีไปแล้วผมตัวนี้ยอดบันทึกผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะครับผมจาก1ครับผมตัวนี้ก็เพิ่มเป็น109เลยผมประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่เซตที่ผมไม่มีแล้วผมกลับมาที่เดิมกันต่อดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยแล้วผมเพิ่มมาเร็วมากเลยนะครับ นักการติดต่อเอ็มมีตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยผมจะเพื่อคนไหนสนใจเนี่ยผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับผม แนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนๆคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคุณนะผมเติมขั้นต่ำแล้วผมหรือมีการใช้งานในระบบขั้นต่ำ100 บาทขึ้นมาแบบนี้คุณจะได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็จบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกการหนึ่งของซีรีส์หนึ่งจีนนะครับ ซีรีส์หนึ่งจีนครับผมตรงนี้จะเผยให้ดูกันต่อเมื่อนะครับคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำแล้วผมจะใช้งานในระบบขั้นต่ำถึง500 บาทขึ้นมาแบบนี้ก็จะเปิดให้ดูฟรีผมออกกับสีเลืองหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมก็มีภาคไทยซับไทยตรงนี้มาเลือกดูกันได้นะครับผม หรือใครว่างๆตรงนี้ก็มาเลือกชมกันได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมกลับมาแล้วครับผมขอบคุณครับ